อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับตอนนี้ พามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ นี่ เหมือนเดิม บรรยากาศ รถวิ่งไปวิ่งมาบริเวณนี้นะ การสัญจรของยวดยานพาหนะทั้งรถยนต์ส่วนตัวและรถโดยสารสาธารณะ ด้านบนก็จะมีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ชมบรรยากาศตอนเย็น โห ไม่ได้มานานแถวๆนี้ ดูสิ ต้นเฟื่องฟ้าเขาไม่รดน้ำอ่ะ น่าสงสารมากเลย ตายหมดเลยอะครับ ไม่มีน้ำหรือยังไงครับ ตายแบบนี้ทั้งแถบเลยนะ น่าจะรดน้ำไว้ให้มันสวยๆหน่อยเนาะ เนี่ยแห้งเหี่ยว ทั้งทุกฝั่งเลยอะครับ เขตไหนเนาะเนี่ยเนาะ เขตราชเทวีมั้ง ถ้าอนุสาวรีย์ชัยเนาะ ฝากดูหน่อยแล้วกันครับ ดูสิ น่าสงสาร ถ้ามีต้นไม้ระหว่างทางเดินมันก็ ดูสดชื่น ดูสวยงามไปอีกแบบนะ คนเราทำงานมาแบบเหนื่อยๆ บางทีก็ได้ดูต้นไม้ระหว่างทาง หรือว่าชมนกชมไม้ระหว่างทาง มันก็ทำให้เกิดความสุนทรียภาพหรือว่าผ่อนคลายไปได้นะ แต่นี่ดูสิ แห้งเหี่ยวตายหมดเลย ไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> น่าสงสารเกิน เป็นแบบนี้ทุกรอบอนุสาวรีย์ชัยเลยนะครับ ดูสิ แล้วเหมือนเหมือนมีมีท่อน้ำอยู่นะ ปกติเขาก็จะรดด้วยท่อน้ำนี่แหละ เข้าใจว่า แล้ว แล้วทำไมปล่อยให้แห้งขอดได้ขนาดนี้ครับ ยิ่งแบบช่วงนี้เป็นช่วง กรุงเทพจะบอกว่าหน้าหนาวก็ ก็ไม่ใช่นะ แต่ว่ามันจริงๆแล้วประเทศไทยคือหน้าหนาวแล้วเป็นช่วงที่หน้าแล้งแล้ว และแล้ง ชื้นนะครับ เป็นยังไงอะ แห้งๆนะ แห้งๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีแบบบรรยากาศแบบเนี้ย ดินแห้งเร็ว หรือบรรยากาศภายนอกรอบๆมันก็จะแห้งเร็วหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่รดน้ำไม่ดูแลมันมันก็จะตายแบบนี้ มันต้นไม้พวกนี้เข้าใจว่ามันไม่มีระยะพักตัวเหมือนเหมือนต้นไม้เหมือนไผ่บูซู ที่มีระยะพักตัวในดินเนาะนั่นก็จะขึ้นมาได้ แต่อีตัวต้นเฟื่องฟ้าต้นดอกไม้อะไรเป็นไม้ ไม้ไม่ไม่ใช่ต้นไม้ยืนต้นแบบเนี้ย รับรองเลย ตายถาวรแน่นอน ไม่เหลือครับ คนที่มีหน้าที่ก็ดูหน่อยเนาะอยากให้ช่วยเหลือ เกิดความสวยงามอ่ะเป็นหน้าเป็นตาพูดง่ายๆ ถ้ามองมาจากนู่นก็เห็นฝั่งนี้สวยงาม ถ้ามองจากฝั่งเซนจูรี่ไปถึงนู่นจะไป สนามเป้าก็เห็นต้นไม้สวยๆมันก็ผ่อนผ่อนคลายมันก็สวยงามไปอีกแบบ ขอบ่นหน่อยเนาะ ผมเป็นคนที่แบบเห็นต้นไม้ตายแล้วไม่ได้อะเห็นต้นไม้เหี่ยวแห้งแบบนี้ไม่ชอบเลยอะ แล้วมันไม่ได้เหี่ยวแห้งเหี่ยวเหมือน แค่แค่แค่ แค่ช่วงเดียวนะครับเป็นทั้งช่วงไปหมดเลยนู่นยาวไปนู่นเลยนะยาวไปหมดเลยอะ แสดงว่าไม่ได้ดูแลเหรอ ไม่ได้ดูแลรักษากันเหรอ เนี่ยฝั่งนี้ก็อีกยาวมาเลยยาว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 ไปนู่นเลย แห้งเหี่ยวแห้งขอด ชีวิตคนเรามันก็อยู่ได้ด้วยนี่แหละ ต้นไม้ใบหญ้า ยิ่งในเมืองเนาะ เห็นแต่รถเมล์เห็นแต่รถอะไรยวดยานพาหนะ ต้นไม้บางทีก็ไม่ได้ค่อยได้เห็นหรอก ลงจากมาจากรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย ถ้าไม่เห็นต้นไม้อยู่ข้างๆทางเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยนะครับเนี่ย หลายๆอย่างพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับ อนุสาวรีย์ชัยมีสกายวอล์กกำลังก่อสร้างยาวไปหน้าราชวิถีแล้วก็ไปนู่นเลย ต่อเชื่อมต่อทางพหลโยธินฝั่งนู้นนะครับ ทางพหลโยธินเนาะ แล้วก็จะวนรอบกลับมาเป็นเป็นไซเคิลแบบนี้ แต่ไอ้ที่มันเป็นหน้าเป็นตาอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นไม้อะ ขอบ่นหน่อยนะ เนี่ย แห้งขอดแบบเนี้ย ทั้งที่ก็มีมีสายยางมีมีอะไรมีสายน้ำเหรอครับเนี่ย เป็นสายน้ำแบบ ผมว่าไม่น่าจะต้องลำบากมากอะ ไม่น่าจะได้ลำบากมาก แค่แค่ยังไงต้องให้น้ำขึ้นมาได้แค่นั้นเอง ผมว่าไม่เกินไม่เกินพลังและพลังงานของเจ้าหน้าที่กำลังของเจ้าหน้าที่ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยเห็นเขาขึ้นมารถอยู่อะเรารถไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้คนไม่ต้องใช้แบบอะไรนะ ไม่ต้องใช้คนหิ้วขึ้นมาด้วย ผมว่ามันสบายดีออกนะครับ น่าจะเป็นเขตพญาไทแหละ ตรงนี้ ดูแลให้หน่อยก็ดีนะครับ ประชาชนตัวน้อยๆอย่างผมขอร้องเรียนหน่อยนึง เพราะว่าเนี่ยมันมันแห้งขอดแล้วก็ ก่อนหน้านี้ผมเห็นดูแลดีมากเลยนะ ปีที่แล้วไม่ปีนี้ปีที่แล้ว ดูแลถอนหญ้าถอนพงออก แล้วก็มีรดน้ำมีอะไรเงี้ย เนี่ย มันก็มีสายน้ำสายอะไรอยู่ ที่เป็นที่เป็นแบบน้ำซึมนะ เนี่ย มันน่าจะพอสามารถดูแลรักษาได้อยู่ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้แห้งเหี่ยวแบบนี้ ไม่ไหวจริงๆนะครับ น่าจะเป็นสำนักงานเขต รอยต่อระหว่างราชเทวีกับพญาไทเนี่ยสองที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะเป็นหน้าที่ใครก็มาดูแลหน่อยแล้วกัน อย่าให้มันแห้งเหี่ยวนู่นน่ะ แห้งเหี่ยวอ้อมไปทางนู้นเลยนะ ไปเกือบถึงอนุสาวรีย์ไปเกือบถึงสถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยเลย ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ คือมันแห้งเหี่ยวหมดเลยอะคือแต่ก่อนดูแลดีมากเลยนะ สวยงามอะเดี๋ยวนี้แบบใบหายหมดเลย เนี่ยใบแห้งหมดเลย ใบแห้งหมดเลยครับ ถ้ารดน้ำแล้วก็มันน่าจะกลับมาอยู่ผมว่า ผมขอดูหน่อยหนึ่งนะขอแห้งแล้วล่ะ กิ่งมันแห้งแล้ว บางต้นก็น่าจะตายแบบเดสมอลเล่ไปเรียบร้อยแล้ว บางต้นก็ยังน่าจะเหลืออยู่นะครับ แต่บางต้นแบบน่าจะไปแบบเรียบร้อยถาวรแล้ว เพราะมันมันแห้งอยู่นานเกินครับบรรยากาศมันแห้งนานเกินแล้ว น้ำมันขาดน้ำ หน้าหนาวหรือหน้าที่มันแห้งๆแบบนี้ ขาดน้ำไม่ได้มันต้องแบบรดน้ำหรือดูแลมันให้มันดีๆมันไม่ได้แบบยุ่งยากมากเพราะว่าคุณมีสายอยู่แล้วมันมีสายขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ โอเคครับมารายงานเพียงแค่นี้บรรยากาศตอนกลางคืนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็มาฝากหน่อยหนึ่ง ใครมีหน้าที่ดูแลก็ดูแลหน่อยแล้วกันเพื่อความสวยงามและความผ่อนคลายของพี่น้องประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาอยากให้เป็นภาพที่สวยงามเหมือนแต่ก่อนนะครับ โอเคแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมทั้งตอนนี้แล้วก็ย้อนหลังด้วยนะครับบ๊ายบายนอนหลับฝันดีครับ